กรมควบคุมโรคเผยผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่รักษาหายไม่มีเชื้อไวรัสในร่างกายแล้วอาจมีอาการหลงเหลืออยู่ กรมควบคุมโรคเผยผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่รักษาหายไม่มีเชื้อไวรัสแล้วอาจมีอาการหลงเหลืออยู่ที่เรียกว่าลองโควิด สิบเก้า ได้ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนแรก พบได้ร้อยละ สามสิบถึงห้าสิบ ของผู้ป่วยโดยเฉพาะกลุ่มป่วยรุนแรงอาการแตกต่างกันเช่นมีไข้ปวดศีรษะการรับรู้กลิ่นหรือรสชาติลดลง หายใจไม่อิ่มปวดกล้ามเนื้อเหนื่อยล้าสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากความเครียดสะสมแนะนำให้พบแพทย์เพื่อหาสาเหตุ วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวรรองอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าขณะนี้แนวโน้มผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่รักษาหายรายวันจำนวนเพิ่มสูงขึ้นกว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่สะท้อนถึงคุณภาพระบบการดูแลรักษายอดผู้ป่วยสะสมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันนี้รวม หนึ่งล้านสี่แสนห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย หลายรายแม้จะหายป่วยและตรวจไม่พบเชื้อไวรัสในร่างกายแล้วอาจจะยังมีอาการหลงเหลืออยู่ องค์การอนามัยโลกเรียกอาการที่เกิดขึ้นนี้ว่าภาวะลองโควิดหรืออาการหลงเหลือของเชื้อโควิด สิบเก้า ระยะยาวซึ่งสามารถพบภาวะนี้ได้ทั่วโลกส่วนใหญ่จะมีอาการหลังจากหายป่วยในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนแรก พบได้ร้อยละ สามสิบถึงห้าสิบ ของผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า จึงไม่ต้องตกใจหรือกังวลแต่อย่างใด ทางด้านนายแพทย์จักรรัตน์พิทยาวงศ์อานนท์ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากล่าวเพิ่มเติมว่าอาการของภาวะลองโควิดแสดงออกได้ทั้งร่างกายและจิตใจผู้ป่วยแต่ละรายจะมีอาการแตกต่างกันไม่มีลักษณะตายตัวเช่นไอมีไข้ปวดศีรษะการรับรู้กลิ่นหรือรสชาติลดลงเจ็บหน้าอกหายใจไม่อิ่มเหนื่อยล้าปวดข้อหรือกล้ามเนื้อท้องเสียเกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันของร่างกายลดลง และบางรายอาจมีอาการทางจิตเช่นวิตกกังวลสมาธิสั้นลงหรือซึมเศร้าร่วมด้วย โดยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลุ่มสีแดงหรือผู้ป่วยที่มีอาการป่วยรุนแรง จะมีโอกาสเกิดภาวะลองโควิดสูงกว่าผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีอาการน้อยเนื่องจากอาจมีปัจจัยเรื่องความเครียด ที่สะสมมาตั้งแต่ช่วงป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า จึงส่งผลต่อเนื่องอาจยาวนาน สามถึงหก เดือนได้กว่าจะกลับมาเป็นปกติ อย่างไรก็ตามยังมีปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลให้เกิดภาวะลองโควิดด้วยเช่น อายุ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ เรื่องเพศ โดยพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย รวมทั้งผู้ที่มีโรคประจำตัวอื่นๆด้วย เช่น โรคหอบหืด และผู้ที่เคยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ซึ่งผู้ป่วยที่หายแล้ว ไม่ต้องกังวลใจแต่อย่างใด นายแพทย์จักรรัตน์กล่าวต่ออีกว่า หากผู้ที่หายจากโควิด สิบเก้า แล้วยังมีอาการที่กล่าวมา แนะนำให้พบแพทย์เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง เนื่องจากบางรายอาจเป็นผลจากตัวยาที่ใช้ในการรักษา หรือบางรายอาจมีโรคอื่นๆร่วมด้วย จึงต้องมีการตรวจเพิ่ม และทำการรักษาให้ตรงกับปัญหาที่เกิดขึ้น และยังมีความเป็นไปได้ในผู้ป่วยหายแล้ว บางรายอาจติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซ้ำได้ โดยเฉพาะการติดเชื้อที่ต่างไปจากสายพันธุ์เดิม แต่อาจไม่แสดงอาการชัดเจน ดังนั้นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แม้หายป่วยแล้ว แต่ยังจำเป็นต้องปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ เช่น ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาแม้อยู่ในบ้าน หมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และไม่ไปในแหล่งชุมชนแออัด หรือสถานที่อากาศไม่ถ่ายเท สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สายด่วนกรมควบคุมโรค โทร หนึ่งสี่สองสอง
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ